ทักษะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ทักษะการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า โดยชัชวลิต สอนวารี ประกอบไปด้วย สาม ทักษะได้แก่ ทักษะในการขวนขวายหาข้อมูล ทักษะในการคิดเชิงวิเคราะห์ และทักษะการคิดเชิงหลักการ
ทักษะในการขวนขวายหาข้อมูล การแก้ปัญหาได้ดีต้องมีข้อมูลไม่ว่าจะเป็นสาเหตุ วิธีการแก้ไขที่เป็นไปได้ ผลของการไขวิธีแก้ไขแต่ละเรื่อง คนที่แก้ปัญหาเก่งจะตัดสินใจจากข้อมูล การขวนขวายหาข้อมูลจึงเป็นสมรรถนะเชิงพฤติกรรมที่เกิดจากความอยากรู้อยากเห็น ความปรารถนาที่จะมีความรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ หรือเกี่ยวกับคน หรือเกี่ยวกับประเด็นปัญหา ซึ่งความรู้นั้นจะต้องลึกซึ้งกว่าการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และจะต้องเจาะลึกหรือเค้นเอาข้อมูลที่แท้จริง เช่น การสร้างสมมุติฐานหลากหลายเพื่อการแก้ไขปัญหา หรือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมเพื่อสรรหาโอกาสทางธุรกิจที่ยังมีคนสนใจน้อย พยายามเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่อาจจำเป็นที่จะนำมาใช้ในอนาคต ระดับหนึ่ง ทำการเปลี่ยนแปลงเมื่อถึงคราวจำเป็น ถามคำถามที่เกี่ยวข้อง เพื่อความกระจ่างในคำสั่งหรืองานที่ได้รับมอบหมาย รวบรวมข้อมูลที่มีอยู่แล้ว เพื่อทำความเข้าใจกับปัญหาให้มากขึ้น ระดับสอง ตรวจสอบด้วยตนเอง มุ่งตรวจสอบทำความเข้าใจในประเด็นปัญหา และค้นหาคำตอบด้วยตนเอง หาวิธีการใหม่ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ไม่ได้มีอยู่แล้ว ระดับสาม เจาะลึก ในการค้นหาคำตอบ จะไม่ด่วนสรุปทันทีเมื่อได้คำตอบแรก แต่จะเจาะลึกต่อไปจนกว่าจะพบคำตอบที่น่าจะถูกต้องมากกว่า ติดต่อประสานงานกับผู้อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับประเด็นปัญหาเพื่อมุมมองอื่นๆ และเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาในมุมมองของคนเหล่านั้น ระดับสี่ ทำการค้นหา วิจัย เก็บข้อมูลและบทสะท้อนกลับ เพื่อการออกแบบและดำเนินการวิจัยอย่างเป็นทางการ ดำเนินการเจาะลึกหรือวิจัยเพื่อสนับสนุนการตัดสินใจตามความเหมาะสม ระดับห้า สร้างระบบของตน สร้างวิธีการปฏิบัติในการเก็บข้อมูลทั่วไป เพื่อใช้สนับสนุนการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ สรรหาและปรับปรุงข้อมูลที่มีผลต่อการดำเนินธุรกิจให้ทันสมัยอยู่เสมอ ทักษะในการคิดเชิงวิเคราะห์ หรือ analytical thinking คือการทำความเข้าใจในสถานการณ์ด้วยการแยกส่วนประกอบต่างๆ ออกมาเป็นส่วนๆ หรือการพยายามค้นหาร่องรอยของผลกระทบจากสถานการณ์หนึ่งอย่างเป็นขั้นเป็นตอน รวมถึงการเรียบเรียงที่มาของปัญหาหรือสถานการณ์อย่างมีระบบ สามารถเปรียบเทียบคุณลักษณะและองค์ประกอบที่แตกต่าง กำหนดระยะเวลาลำดับความสำคัญก่อนหลังอย่างมีเหตุมีผล สามารถบ่งชี้ถึงเหตุและผลของการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขต่างๆ ที่จะมีต่อสถานการณ์และปัญหานั้นๆ ระดับหนึ่ง แยกส่วนประกอบของปัญหา แยกส่วนประกอบของปัญหาออกมาเป็นส่วนๆ เพื่อให้สามารถทำการวิเคราะห์ได้ กำหนดขั้นตอนการแก้ไขปัญหาสำหรับปัญหาที่ไม่สลับซับซ้อน ระดับสอง มองเห็นความสัมพันธ์ขั้นพื้นฐาน วิเคราะห์หาสาเหตุและที่มาของปัญหา วางแผนจัดลำดับความสำคัญของการแก้ไขปัญหาอย่างมีเหตุ มีผลและดำเนินการจากสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นลำดับแรก ระดับสาม มองเห็นความสัมพันธ์ในหลายระดับ วิเคราะห์หาสาเหตุต่างๆ และวิธีการที่หลากหลายในการแก้ไขปัญหาที่ยุ่งยาก คิดไปข้างหน้า และวางแผนงาน เพื่อหลีกเลี่ยง หรือเตรียมการรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ระดับสี่ วางแผนเพื่อวิเคราะห์ปัญหาที่สลับซับซ้อน วิเคราะห์ปัญหาเชิงธุรกิจที่สลับซับซ้อน โดยการคำนึงถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องด้วยมุมมองที่หลากหลาย วางแผนการที่มีหลากหลายขั้นตอน และใช้ทรัพยากรหลากหลายชนิด ในการแก้ไขปัญหาเชิงธุรกิจที่สลับซับซ้อน ทักษะการคิดเชิงหลักการ หรือ conceptual thinking เป็นสมรรถนะพฤติกรรมในการวิเคราะห์ปัญหาภายใต้สถานการณ์หนึ่ง ซึ่งจะสามารถบ่งบอกถึงรูปแบบของการเกิดปัญหา หรือการเชื่อมโยงระหว่างสถานการณ์กับปัญหา โดยปัญหานั้นจะต้องเป็นปัญหาที่สลับซับซ้อน สมรรถนะนี้ยังรวมไปถึงการใช้เหตุผลที่สร้างสรรค์มีหลักการ และสามารถสร้างอิทธิพลในการชักนำอีกด้วย ระดับหนึ่ง ใช้กฎเกณฑ์ขั้นพื้นฐาน ใช้สามัญสำนึกในการบ่งบอกถึงปัญหาง่ายๆ ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ขั้นพื้นฐาน และกระบวนการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วไปอย่างถี่ถ้วน ระดับสอง มองเห็นรูปแบบของการเกิดปัญหา มองเห็นรูปแบบแนวโน้มหรือส่วนที่ขาดหายไป ในการแก้ปัญหาแต่ละอย่าง ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ระดับสาม ประยุกต์หลักการ นำหลักการ ข้อมูลสถิติและตัวเลขทางการเงินมาใช้ในการแก้ไขปัญหา ใช้ข้อเท็จจริงจากอดีต และข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องในปัจจุบันในการคาดการณ์แนวโน้มในอนาคต ระดับ สี่ อธิบายหลักการที่ยุ่งยากให้เข้าใจง่าย ทำแนวคิดหรือสถานการณ์ที่สลับซับซ้อนให้ผู้อื่นเข้าใจได้ง่าย อธิบายแนวคิดที่ยุ่งยากกับผู้อื่นได้อย่างกระจ่างชัด และมีเหตุมีผล ระดับ ห้า สร้างหลักการใหม่ๆ สร้างวิธีการรูปแบบใหม่ในการแก้ปัญหาที่สลับซับซ้อน คิดนอกกรอบในการให้มุมมองและวิธีการเชิงธุรกิจ